เอาละครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของเมงูมิกันนะครับทุกคนคือต้องมองกันอย่างนี้นะครับว่าตัวของเมงูมิเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมคือเมื่อกี้ part แรกเนี่ยเป็นตัวของโนบาระไปใช่ไหมครับแต่ว่าโนบาระเนี่ยเป็น monster ที่จะเรียกได้ว่าเป็น monster สี่ดาวนะครับผมซึ่งอาจจะไม่ได้แบบเฟี้ยวอกเฟี้ยวใจมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเอ่อตัวของเมงูมิเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่าโนบาระขึ้นมานิดนึงนะฮะคือเมงูมิเนี่ยเป็น monster สายที่จะเป็นแบบ วัยรุ่น arena ทุกคนก็เน้นไปทางการตีคนเนาะอย่างโนบาระเนี่ยตัวของ passive skill มันจะเน้นไปทางเลือดซะมากกว่านะครับรู้สึกว่ามันอาจจะไปทางถึกนะครับผมทีนี้มาดูในเรื่องของเมงูมิกันดีกว่าว่าพ่อหนุ่มเมงูมิของเราเนี่ยนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มต้นที่ธาตุไฟนะครับผมธาตุไฟเนี่ยเป็น monster เอ่อตัวของห้าดาวนะครับห้าดาวแท้เลยเป็น monster สาย support ที่ <laughs> ค่า stat เหมือนสายโจมตีนะอ่ะตัวนี้นะครับผมผมว่าน่าจะเป็น phase โจมตีมาแซมๆหน่อยๆเนาะอืม ตัวของเมงูมินะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ยก็เหมือนกันเกือบเกือบทุกตัวนะครับทุกคนน่าจะทุกตัวเลยนะฮะก็คือเป็นการโจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการเกราะแตกได้แล้วก็หักดาบได้คือเป็น skill ที่หนึ่งดีมากนะครับทุกคนเกราะแตกแล้วก็หักดาบได้ในตัวเดียวเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากแล้วก็ skill มึงเท่ไปไหนวะน้อง <laughs> skill โคตรเท่นะผมสำหรับตัวของเมงูมินะครับผมดูดิเท่มากนะผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมอ่ะเออเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เกิด crit stun นะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่ตัวของน้องเนี่ยมีในเรื่องของ buff แดงอยู่นะครับผมอ่ะก็ เหมือนกับเป็นการลดเกจด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้ตีแล้วก็ติด stun ได้นะผมนี่ประมาณนี้ตีติด stun ลดเกจนะครับเฟี้ยวเงาะนะฮะอ่ะแต่ลดเกจเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะทุกคนอันนี้สำหรับผมนะครับแต่ที่ตัวไคลแม็กของน้องคือ skill passive หรือ skill ติดตัวนั่นเองครับ เพิ่มเกจโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับผมที่พรรคพวกนะครับผมถูกโจมตีที่ไม่ใช่ตัวเราเองนะก็คือถ้าเพื่อนเราโดนสกิดเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มเกจละกันเนาะเออแล้วก็มีโอกาสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นการปลดเอฟเฟกต์นะครับเสริมพลังของศัตรูเป้าหมายออกหนึ่งอันนะครับผมประมาณนั้นก็ประมาณว่าเข้า turn ปั๊บเนี่ยสามารถที่จะถอนในเรื่องของ buff ฟ้าได้เอ่อเพื่อนเราโดนโจมตีเนี่ยก็เป็นการเพิ่มเกจนั่นเองครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเอามาปั่นๆก็ได้นะสำหรับตัวของผมผมมองว่าตัวของเมงูมิเนี่ยมันเล่นได้ดีมากๆเลยนะคอนเทนต์การตีคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Arena อาร์ ที เอ นะครับ Guild War Sig War เฟี้ยวนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับใครที่แบบเอ้ยมีตัวนี้อยู่ก็สามารถที่จะปรับจับมาเล่นได้และที่สำคัญคือ lead เนี่ยเป็น lead speed นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับอืมต่อไปครับสำหรับตัวของธาตุน้ำอันนี้เป็น monster สี่ดาวนะครับเมงูมิธาตุน้ำเป็น monster สี่ดาวนะมาดูว่าเออมันเป็น monster สี่ดาวเนี่ยมันเก่งยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ skill ที่หนึ่งเหมือนกันเนาะอันนี้ไม่อธิบายซ้ำนะครับก็ตีแล้วก็หักดาบเกราะแตกได้นะครับ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็จะเป็นการดูดซับเกจได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้อืม ตี แบบนี้ครับ ชึบชึบโอ้เท่เท่นะ skill ที่เท่มากครับถอน buff ฟ้าได้นะครับประมาณนี้ตีปึ๊บปึ๊บถอน buff ฟ้าแล้วก็ลดเกจได้ด้วยโอ้โห ตอบโจทย์นะ ใช้ได้นะครับเอาไปเล่นเป็นทีม sweep ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ skill ที่สามครับทุกคนก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็เป็นการถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์ฟ้าออกหนึ่งอันแล้วก็เป็นการลดเกรดศัตรูด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเคโคตรโกง ทุกคนฮะก็คือเป็นการเอ่อ ถอน buff แล้วครับแล้วก็ลดเกรดหมู่ด้วยโอ้โหเก่งเลยตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น phase sweep นะเป็น phase sweep หน่อยๆผมว่าน่าจะฟีฟ้าโดนอกโดนใจว่ะใช้ได้ใช้ได้อืม ตอบโจทย์ตอบโจทย์นะครับอืมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือตัวของเมงูมิ ตัวของธาตุลมนะครับเป็น monster ห้าดาวนะฮะธาตุลมเหมือนกันนะครับทุกคนเมงูมิห้าดาวธาตุลมเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เฟี้ยวเหมือนกันนะครับอืม ก็ skill หนึ่งเหมือนกันเนาะก็ตีแล้วก็เกาะแตกหักดาบได้นะครับ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็เป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ดูดซับเกจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนกับธาตุเมื่อกี้เลยนะครับผมอ่ะธาตุน้ำเมื่อกี้เลยเนาะอ่ะแต่ว่าไคลแม็กซ์ของน้องคือ skill ที่สามครับเป็นการมอบ buff อมตะเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับแล้วก็เป็นการมอบในเรื่องของ buff ดาบเนี่ยสอง turn ที่สำคัญคือเร่งเกจได้ด้วยนะครับผมคือการที่มี buff อมตะบนหัวเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยทำอะไรเรายากมากๆเนาะแล้วก็การมี buff ดาบเนี่ยทำให้เราตีแรงนะครับและที่สำคัญคือเป็นการเพิ่มเกจด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้เทียร์ที่เรียกว่าแบบ buff ชั้นยอดได้นะครับเอามาเล่นใน content แบบคิววอลซิกวอลได้ใน content แบบเอ่อที่มันจะไปคู่กับพวกวาน้ำเออวาลมอย่างเงี้ยครับเป็นต้นเนาะอืมก็เออลืมบอกธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยเอ่อ lead เนี่ยเพิ่มความแม่นยำ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนธาตุเอ่อลมเนี่ยเพิ่ม buff ดาบเออเพิ่ม เอ ที เค นะครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้แล้วกันเนอะ ต่อไปครับธาตุแสงนะครับธาตุแสงเป็น monster สี่ดาวนะเพื่อนๆก็จะเรียกได้ว่าส่วนมากใน monster สี่ดาวมันจะดูเก่งนะครับผมอ่ะฮะ มาต่อครับ ถ้าเป็นตัวของธาตุแสงนะครับทุกคนธาตุแสงเนี่ย skill ที่สองเนี่ยเหมือนกันเนาะก็คือเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าถอน buff ฟ้าได้นะครับแล้วก็ลดเกรดได้ด้วยตอบโจทย์นะฮะแล้วก็ skill ที่สามครับเป็นการลดระยะเวลาเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูทุกตัวลงสอง turn นะครับก็ประมาณว่าเออลบสมมติว่ามี buff ปีกเนี่ยสาม turn ก็กลายเป็นสอง turn เนาะจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็สร้างในเรื่องของ buff ปีกแดงได้ด้วยนั่นเองครับก็โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่วะทุกคนโอ้โหแต่ skill แม่งเท่จัด <laughs> skill มึงเท่จังวะน้องโอ้โหเฮ้ย ไอตัวของเมงูมินี่ skill เท่มากทุกคนอันนี้มันมีข้อดีอย่างไงคือ มันเป็นเหมือนอ่ะมันจะเป็น feeling ถอน buff เราก็เรียกแบบนั้นได้เหมือนกันอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าเออปีกเนี่ยส่วนมากการใส่วิวแล้วก็จะใส่แค่แบบอันเดียวเนาะก็อารมณ์แบบ ลดระยะเวลาของ buff ฟ้าลงจากสาม turn ก็กลายแบบเหลือหนึ่ง turn เพราะมันลดสอง turn เนาะแล้วก็เออสร้างในเรื่องของ buff ปีกแดงได้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นสักเท่าไหร่แล้วกันนะครับสำหรับตัวของเมงูมิเอ่อธาตุแสงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนอะอืมก็ lead เป็น เอช พี ใน arena นะครับผมอ่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของน้องธาตุมืดนะครับเมงูมิมืดกันนะครับผมอ่ะเมงูมิมืดเนี่ยเป็น monster สายสนับสนุนนะครับที่เป็น monster ห้าดาวนะจ๊ะหนุ่มๆอ่ะเป็น monster ห้าดาวเด้อคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอตัวตระกูลเมงูมิเนี่ยมันเป็นแบบทางปุ่มมา sup sup อยู่แล้วเนาะแต่ธาตุมืดเนี่ยก็คือ sup เหมือนกันนะครับผมธาตุมืดเนี่ย skill ที่สองครับเป็นการโจมตีนะครับแล้วก็เอ่อทำให้ศัตรูนะครับเกิดเกจ stun เนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn นะฮะแล้วก็ลดเกจได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ก็คือตี stun นะครับแล้วก็ลดเกจได้นะจ๊ะเออต่อไปครับนี่คือไคลแม็กของเมงูมิธาตุมืดนะครับนี่คือไคไคลแม็กของน้องเลยก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวครับสี่ครั้งครับการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกนะฮะทุกอันเลยนะเพื่อนๆ buff ฟ้ามีการน้องถอนออกหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นการลดเกจนะครับผมครั้งที่สองและครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการลดเกจครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ครั้งที่สุดท้ายครั้งที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับเป็นการเกาะแตกนั่นเออเป็นการหักดาบนั่นเองครับถ้าเกิดว่าตัวของเมงูมิธาตุมืดเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยแบบโกดแบบเก่งเกียร์เลยนะฮะซึ่งตัวนี้ผมแนะนำนะครับว่าใส่เป็น moment ของ swift ได้เลยนะครับ swift ได้ stun ได้แต่เชียร์ swift มากกว่านะครับผมอ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวของเมงูมินะครับผมแก๊งเมงูมิเฟี้ยวไหมและก็ที่สำคัญคือ lead ได้ critical ใน arena ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะไปแล้วบ๊ายบายนะครับ